ก็สวัสดีนะนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ออกมาแต่เช้าเลยนะ ก็มาตีจะมาลองซ้ำหมายนี้ดูนะ เพราะผมไม่ได้มาหลายวันแล้ว
ตกปลา
ครับ ก็ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ก็เลยจะลองเข้ามาดูนะ 2-3 อาทิตย์ได้ละ แต่ยังมีตัวกัดอยู่ไหม มันค่อนข้างเคี่ยวนะ แต่มันมีไซส์นะครับ ตรงเนี้ยปลาค่อนข้างเคี่ยวแต่มันมีไซส์ มาเดี๋ยวเรามาลองตีกันเลยครับผม น้ำกำลังดีๆครับผมกำลังนิ่งๆครับ ไปลุยเลยครับ แล้วตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว ตัดตุ๊บเบาๆ ไปทางไหนโอ้โหไอ้เหี้ย ขายหรือเปล่า โดนโอ้ยหลุดโอ้ยหลุดโอ้ยหลุดโอ้โหหลุด หลุดเฉยเลย โอ้โห เบ็ดไม่แทงอ่ะ อ๋อไม้ตัวแรกก็เอาเจอดีซะละ กัดเบาๆเองนะครับกัดตึ๊บตัวดีซะเลยนะครับ เห็นแค่หางอ่ะได้เห็นแค่หางอ่ะนะ เอาละเว้ยตัวแรก หลุดซะแล้ว ไม่เป็นไรครับผม หาใหม่ ปลาน่าจะยังอมไม่มิดนะเมื่อกี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะ ผมตีไปนะครับเมื่อกี้นี้ตีไปแล้ว มันกัดนะครับกัดเบามากกัดตึ๊บ เม็ดพอผมเห็นเม็ดขึ้นผมก็ส่งสายนะแต่ผมส่งสายแป๊บเดียว กลัวมันคายนะ แล้วพอตอนที่ผมจะวัดนะฮะผมก็เช็คสายไล่สายไปไล่ไล่ไปถึงตัวมันมีตอบสนองนะผมก็เลยวัดนะครับแล้ว ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะมันไม่ได้ตัวนะ ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ เอาใหม่ครับผม โอ้โห หลุดอีกแล้วอ่ะโอ้ย อะไรวะ วัดไม่ถึงปากปลา โอ้ตายตายตาย โอ้ กัดแล้วพาย้อนมาทางนี้ โอ้เมื่อกี้ผมตีไปปุ๊บลงตกปุ๊บกัดเลยนะ ปลาน่าจะยังกัดอมไม่มิดนะ แต่ก็ยังเมื่อกี้ยังมีติดอยู่นะยังเหมือนแบบมากลืนแล้วอะแต่ผมวัดไม่ถึงปากมัน อาการมันเป็นแบบประมาณว่าผมวัดไม่ถึงปากมัน สายมันอันนี้ด้วยนะสายมันสะดุดด้วยนะ ผมก็เลยต้องเสี่ยงวัดดูปลามันกัดแล้วมันพาเหมือนพาไปพันกับไอ้อะไรไม่รู้ตรงนั้นน่ะ เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่านะกลัวจะกัดแล้วคายกัดแล้วก็ชากแรงมากเลย ตัวไม่น่าใหญ่นะโอ้ยังอยู่ยังอยู่น่าจะยังอยู่นะสายวิ่งออกมานี่นะ สายวิ่งออกมา น่าจะยังอยู่นะครับ น่าจะยังอยู่นะ โอ้คุดเลย คุดอีกแล้ว ก็คุดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียหลุดเลยโอ้โห ตัวดีด้วยนะ ไอ้สัส อะไรวะ ฮ่า วัดติดแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยวัดติดแล้วปลาพาเข้ามาคุดตรงนี้นะ โอ้ยตัวดีด้วยนะครับเนี่ย ตึงเลยอ่ะ เอาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้แบตหมดนะครับ กัดกระชากนะแล้วก็คาย ไปทีหนึ่งนะ ผมตีไปแล้วผมก็ตีกลับนะตีโยบนกลับ เดี๋ยวก็คงจะย้ายแล้วแหละเพราะว่า ก็น่าจะไม่ค่อยมีตัวกัดละ แต่ตรงเนี้ยผมยังไม่เคยตีเลยนะเห็นน้ำมันดำๆผมก็เลยไม่กล้าตี ผมก็เลยไม่ตีผมก็เลยไปตีตรงช่วงที่น้ำมันดีๆตรงนั้นนะลูกปลาเยอะๆ ก็น่าเสียดายนะครับวันนี้โอ้โห หลุดไป3ตัวแล้วนะ <laughs> น่าเสียดายครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้วครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ อยู่ครับผมอยู่ ครับ ครับโหเนี่ยไซส์แบบนี้นะที่หลุดไปเมื่อเช้า โอ้ ไซส์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเมื่อเช้าที่หลุดไป โอ้โห กว่าจะได้ตัวนะครับเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยหลุดไปก็ไซส์อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมีครึ่งโลมีดันโลนะครับที่หลุดไปนะ โอ้โหเนี่ยนะครับ อีกได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ลอดแห้วครับบุดวิดครับผมวันนี้ แล้วก็ลอดแห้วไปจนได้นะครับเนี่ยกัดชายฝั่งนู้นนะตัวดีๆนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยตัวดีๆนะคือผมตีขึ้นฝั่งแล้วก็ที่แรกผมก็ตีไปแล้วรอบนะ แล้วนี่ผมก็ตีขึ้นฝั่งไปแล้วผมก็ กอลงนะครับ กอลงปุ๊บกัดเลยนะครับ ผมก็ส่งสายไว้พักหนึ่งแล้วก็วัดนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับลอดแห้วนะครับเนี่ยครึ่งโลครับผม ไซส์ครึ่งโลนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองตีกลับไปดูใหม่นะ ปลามันไซส์ดีๆครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเคี่ยวนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องตื้อมันหน่อยครับ โอเคครับผมเก็บปลาก่อนนะ เก็บปลาก่อนนะครับสวยๆครับผม น้ำตื้นมาก ลองตีดูครับเผื่อมันมีตัว คนพลุกพล่านมากเลย แต่ก็ถือว่าน้ำดีอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย น้ำมันใสอยู่นะ ตื้นมากเลย กัดแล้วครับ กัดแล้วครับไปแล้ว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  กัดแล้วครับ กัดแล้วครับไปแล้ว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  ไม่รู้หยุดหรือเปล่านะ ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่า เฮ้ยไปอย่างนี้นี่หว่า ไปทางนี้ไปทางนี้ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดโอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ยตัวเป็นโลเลย โอ้โห ตัวเป็นโลเลยครับ อือหือ โอ้เสียดายเลย ทำไมไม่เข้าวะ โอ้ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าผมอะ ยังวัดไม่ถึงปากปลาดีนะ ปลามันน่าจะกลืนแล้วอะ โอ้ครับ เป็นโลเลยนะ โอ้โหครับผม เสียดายครับ เสียดายมากเลยนะครับน้ำตื้นๆเนี่ยอย่ามองข้ามนะครับเนี่ยโตเป็นโลเลยนะครับเมื่อกี้นะโอ้โหใหญ่ครับ เสียดายมากเลยครับ โอ้ แม่ หลุดได้ยังไง โอ้ผมสงสัยผมยังไล่ไม่ถึงปากดีนะแล้วผมวัดยังไม่ถึงดีผมวัดผมระแวงพวกนี้เลยนะเนี่ย ผมวัดระแวงกิ่งไผ่ด้วยนะ โอ้ แม่ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงอ่ะสายมันก็อยู่ในปากอยู่แล้วเนาะ แต่คือสายมันแค่ตรงนี้อ่ะครับผมกอตามมาเดินตามมาเนาะ ผมก็ไม่คิดว่ามัน จะไม่ถึงนะคือไม่ถึงนะเมื่อกี้ไม่ถึงปากปลานะครับเนี่ย ถ้าถึงคงไม่เหลือครับคงต้องทะลุแน่นอน แต่นี่ไม่ถึงครับผม โอ้โหครับตัวเป็นโลเลยนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยหมายสภาพหมายมีอยู่แค่นี้นะมีอย่างนี้นะเนี่ย โอ้โหครับผม ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ครับเสียดายครับโอ้โห โลมีโลกว่าแน่นอนตัวเนี้ย โอ้โห โอเคครับ ต้องขออภัยนะด้วยนะครับผมถ่ายทำคนเดียวเนาะ บางจังหวะมันก็อย่างเงี้ยเนี่ยจังหวะสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยช็อตเนี้ยโอ้โหคือตัวใหญ่มากเลยนะ กลับกลายเป็นไม่ได้เห็นเต็มๆนะจังหวะมันพุ่งขึ้นมานะครับ คือมันก็มีข้อจำกัดเนาะการถ่ายทำคนเดียว กัดอีกแล้วครับผม กัดอีกแล้วนะ กัดอีกแล้ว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  กัดอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะคายหรือเปล่านะตัวเนี้ย กัดอีกแล้วนะอ๋อโอ้โห สายอ๋อ ไปไหน ยังอยู่หรือเปล่าจะยังอยู่หรือเปล่า เช็คดูก่อนครับเช็คดูก่อน สายเหมือนสะดุดนะ พุดเปล่าวะ เฮ้ยคายอ่ะ โอ้ยคายเฉย คายเฉยเลย น่าจะเป็นตอนสายสะดุดตรงนั้นนะ คายเฉยเลยครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับผมไม่สู้เลย กัดแล้วครับ กัดแล้วครับผมไม่สู้เลย ไม่สู้เลย ไม่สู้เลยไม่สู้เลย ไปทางไหนนอเนี่ยไปทางไหน ไปทางไหนครับ พอนะ กัดนะครับกัดอยู่ตรงนี้โอ้เนี่ยนั่นนะปลาน่าจะพามาทางนี้นะครับ ปลาน่าจะพาสายมาทางนี้นะ น่าจะหยุดแล้วล่ะครับตามตัวครับ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ปลาก็ไม่อยู่ โอ้พามาติดอันนี้ ไอ้เวรเอ้ย โคตรเซ็งเลยครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ เฮ้ยปลามันพาเข้าไปในนั้นโอ้โหคือ แบบ เซ็งมากเลยครับเนี่ยดูที่เนี่ย โอ้โหวันนี้ เป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย โคตรเซ็งเลยครับ โอ้ เออ <coughs> เสียดายครับน่ะ โอ้ โคตรเสียดายเลยครับ ไม่ได้ตัวอีกแล้วนะ ปลาไล่กัดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหนู่นไปนู่นเลยไปนู่นเลย <laughs> ลูกกล้องเห็นเปล่า ปลามันไล่กัดไล่งับนะครับน่ะ โอ้โห ไอเราก็ ไม่คิดว่าเป็นปลาคิดว่าสะดุดอะไร จะเอาอีกเปล่า โอ้กัดเบาๆเองงับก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 ับ เหยื่อมันลอยอยู่ด้วยนะ จังหวะเหยื่อมันลอยอยู่ด้วย โอ้กัดนะครับ พาเม็ดออกไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวผม ส่งไปได้พักแล้วเดี๋ยว จะตามตัวแล้วนะครับผม ตามตัวแล้วนะ หวังว่าคงไม่คายนะ นู่นนู่นนู่นเม็ดเดี๋ยวนู่นเม็ดเดี๋ยวนู่น เม็ดเดี๋ยวนู่น หวังว่าคงไม่คายนะ นู่นนู่นนู่นเม็ดเดี๋ยวนู่นเม็ดเดี๋ยวนู่น เม็ดเดี๋ยวนู่นเม็ดเดี๋ยวนู่น นั่นไง สุดท้ายก็เสร็จผมนะครับ สุดท้ายก็เสร็จผมนะครับตัวนี้ส่งยันให้กลืนไปยันลูกบวชเลยนะ โอ้โหจังหวะมันกัดผมก็ ไม่ได้กดกล้องอีกนะ โอ้โห จะกลับบ้านอยู่แล้วนะครับเมียโทรตามแล้วทีเนี้ยผมยังข้องใจนะ ผมก็เลยเปลี่ยนทางจาก บางตัวผมยืนที่แรกผมยืนฝั่งนู้นนะครับ ยืนฝั่งนู้น แล้วผมก็เปลี่ยนมายืนฝั่งนี้แล้วตีลาก ตามมากัดครับผม สำเร็จครับผม
ไม่ค่อยตรงนี้ไม่ค่อยมีคนตกได้ไง
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับพี่
ใช่ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนโลมันเคยมีตรงแถวโลตัสอ่ะ
นะ เหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้อยู่กับคลองที่ไหนผมตกประจำโลตัสนะ
โม ครับ
มันอ่ะแต่ผมลงเพราะว่าเส้นเนี้ยทะลุฝั่งโน้นได้ไง
ครับ
มาไง
ใช่ใช่
แต่ช่วงนี้ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
ครับผม
เคยตกได้
อ๋อครับขอบคุณครับผม
ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาตีนะสังเกตไม่ค่อยได้กัน
เออ
ดวงดีนะเนี่ย
ครับตัวดีครับตัวดีครับผม เขาบอกว่า น้าเขาบอกนะครับน้าเขาแวะมาทักครับผม เขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนได้นะตรงนี้แล้วตัวดีด้วย มันก็เลยไม่ค่อยมีคนมาตีนะครับ ก็ผม ไม่น่าผมมาตีปลากัดดีมากเลยนะแต่ผมอ่อนเองนะวันนี้ผมเอาไม่ได้นะครับ นี่ครับโอ้โหครับ ไซส์นี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอนตัวนั้นใหญ่กว่านี้ครับผมตัวที่หลุดอะใหญ่กว่านี้ ตัวที่หลุดใหญ่กว่านี้ครับผมไอตัวนั้นคงไม่กัดแล้วผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ นะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็โลนึงนะครับประมาณโลนึง ไซส์ประมาณโลนึง ผอมไปนิดนึง ประมาณ9 ขีดถึงโลนึงนะครับตัวเนี้ย แต่ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ครับผมที่ผมเห็นนะใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้มาก โอเคครับผม เก็บปลาครับผม เข้าโคเล่นเลย อีกนิดเดียวก็หลุดแล้วเนี่ย ตัวเบ็ดวางไว้แค่นี้เองเนี่ย ครับผม2 แต้มนะ ก็หมดเวลาแล้วครับนะ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับโอ้เมียโทรตามหลายสายเลยนะครับผมไม่รู้เวลานะครับมันวันนี้ฟ้าครึ้มด้วยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้ผมทำปลาหลุดเยอะตั้งแต่เช้ามาแล้วหลุดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดนะครับปลาไซส์ดีๆด้วยน่าเสียดายมากเลยครับผมดื้อนะเมียโทรตามแล้วผมบอกว่าจะกลับแต่ว่าผมก็ดื้อกลับมาตีแถวนี้นะเห็นพอรอให้น้ำนิ่งๆแล้วผมก็กลับมาตีซ้ำนะทีแรกผมยืนอยู่ฝั่งนู้นครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนฝั่งมาตีฝั่งนี้นะแล้วก็ได้ตัวที่2มานะวันนี้ผลงานของผมก็มีแค่2ตัวนะครับนะมีได้แค่2ตัวก็ตัวหนึ่งก็น่าจะดันโลครับเกือบโลแล้วอีกตัวหนึ่งก็ ประมาณครึ่งโลนะน่าเสียดายครับวันนี้ทำปลาหลุดเยอะเดี๋ยวก็ต้องไปลองดูวิดีโอนะครับว่าผมผิดพลาดอะไรไปนะฮะผิดพลาดตรงไหนก็ค่อยไปแก้ไขกันอีกทีไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับนานาตกปลาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าว่ากันนะครับฝีมือผมก็ยังอ่อนนะครับยังไม่ได้เป็นระดับเซียนเหมือนท่านอื่นเขานะแต่ใจรักแล้วก็อยากจะทำช่องไว้เพื่อให้เพื่อนๆแล้วก็ตัวเองตัวของผมได้ดูนะเก็บไว้ดูเป็นความประทับใจของตัวเองนะว่าเราได้ตกปลาแล้วเราได้ไซส์นี้ไซส์นั้นตรงนั้นอะไรตรงเนี้ยเป็นแบบเนี้ยครับไว้เป็นความประทับใจของเราไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับผมนานะสวัสดีครับผม เห็นไหมครับนานะ เนี่ยดูนะดูสภาพหมายนะครับนานะสภาพหมาย เนี่ยผมมาถึงตรงนี้ช้าไปหน่อยผมมัวแต่อันนั้นนะเนี่ยโอ้สภาพหมาย นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย กลับบ้านกันหมดเวลาอีกแล้ว2 ตัวครับนะ กลับบ้านได้